สรุปข่าว chelsea ในช่วงเช้าวันศุกร์เรามาเริ่มต้นกันด้วยที่ข่าวนี้ ย้ายหรือไม่ย้าย เอเจนต์คูคูเรย่าเคลื่อนไหวหลังมีข่าวอาจจะชิ่งหนี chelsea ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการนี้ทางด้านของอเล็กซ์ ปิเก้เอเจนต์มาร์ค คูคูเรย่าแบ็กซ้ายชาวสเปนิชสังกัด chelsea เปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยกำลังมีความสุขดีกับสโมสรและคาดการณ์กันว่าจะค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาล 2024 เขาสบายใจและก็มีความสุขเป็นอย่างมากในลอนดอนที่ chelsea ซึ่งในความคิดของเขาคือการอยู่ที่นี่ต่อไปนั่นนะครับภายใต้สถานการณ์ปกติเช่นนี้เขาจะอยู่กับทีมต่อไปแข้งวัยชาติรายนี้เซ็นสัญญา 6 ปีย้ายจากทางด้านของไบรตันมายัง chelsea ด้วยค่าเสียหายทั้งสิ้น 63 ล้านปอนด์รวม add-on ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2022 โดยลงเล่นให้กับทางด้านของทัพสิงห์บลูไปแล้วทั้งหมด 59 นัดในทุกรายการ ปัจจุบันคูคูเรย่าอยู่ในระหว่างการลุยศึกยูโร 2024 กับทีมชาติสเปนซึ่งก็มีคิวเตะเป็นรอบชิงชนะเลิศกับอังกฤษในช่วงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนี้สกายเชื่อ chelsea ไม่สนใจโอโม่ในครั้งนี้หรอกนะโดยสกายสปอร์ตเชื่อได้ว่า chelsea ไม่มีความสนใจในการที่จะดึงดานี่โอโม่ร่วมทีมในตลาดซื้อขายรอบนี้ซึ่งแนวรุกในวัย 26 ปีรายนี้กำลังทำผลงานในเวทีฟุตบอลยูโร 2024 ได้อย่างดีโดยล่าสุดเนี่ยพาทีมชาติสเปนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยซึ่งสถิติส่วนตัวตอนนี้ทำไปทั้งสิ้น 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยบอกว่าโอโม่เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรซึ่งทางแอร์บาเรซิก็วางกรอบเวลาไว้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ ล่าสุดนั้นทางสกายสปอร์ตอังกฤษเปิดเผย chelsea ซึ่งถูกโยงกับตัวรุกชาวสเปนไม่มีความสนใจในการเจรจาหรือว่าใช้เงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดเพราะตอนนี้สิงคราม chelsea พอใจขุมกำลังที่มีอยู่จากกรณีในการคว้าตัวเคนแนนช์ ดิเบอรี่ฮอลล์ส่งผลให้ทีมงาน chelsea นั้นพึงพอใจกับขุมกำลังแนวรุกโดยทางด้านของเอนโช มาเรสกาเทรนเนอร์ใหญ่หวังจะใช้งานร่วมกับทางด้านของคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูและก็โคพาเมอร์เป็นหลักในขณะนี้แม้ทางโอโมจะทำผลงานได้ดีแถมเงื่อนไขในการฉีกสัญญายังคงมีผลในตอนนี้กระนั้นทีมดังของลอนดอนไม่มีแผนการในการติดต่อโอโมแต่อย่างใดในขณะนี้ อะไรไงบราบิฟจัดหนักมูริกตอนนี้แค่ล้านปอนด์บอกได้เลยนะก็ไม่ซื้อ โดยฟรองก์บราบิฟอดีตกองหลังของ chelsea วิจารณ์หนักใส่มิคาโรมูริกบอกว่าตอนนี้ต่อให้ราคา1ล้านปอนด์ก็ไม่มีใครซื้อซึ่งสตาร์ทีมชาติยูเครนทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อตลาดมกราคม 2023 ทำกลางเสียงวิจารณ์อย่างหนักจนถึงตอนนี้ทำได้เพียงแค่7ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 58 นัดซึ่งทางบราบิฟสุดผิดหวังกับผลงานของมูริกพร้อมชี้ว่าตอนนี้ต่อให้ขายราคา1ล้านปอนด์ก็ไม่น่าซื้อนะโดยมูริกเนี่ยไม่มีค่าอีกต่อไปแล้วเขาหมดค่าไปนานแล้วและ chelsea ก็คงไม่มีทางที่จะทำงานกับเขาได้ เขายังคงไม่ได้พิสูจน์ตนเองและก็เขาไม่ได้ดีขึ้นเลยกับผู้จัดการทีมหลายๆคนมันไม่มีการพัฒนาเลยใครอยากจะซื้อมูริกผมไม่มีทางที่จะซื้อเขาในราคา10ล้านปอนด์ในตอนนี้ในความเป็นจริงแล้วผมจะไม่ซื้อเขาต่อให้ค่าตัวเพียงแค่1ล้านปอนด์ด้วยซ้ำไปทำไมคุณต้องอยากจะใช้เงินกับนักเตะที่ไม่มีประสิทธิภาพเขาอยู่ที่นี่มา18เดือนและผมรู้ว่ามันยากสำหรับเขาเมื่อพิจารณาจากทางด้านของสถานการณ์ในบ้านเกิดที่ยูเครนแต่เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ผมเห็นผมกังวลใจจริงๆนะว่า chelsea เซ็นสัญญากับคนโง่ในมูริกและพวกเขาก็ต้องหาคนมาแทนที่เขาในครั้งนี้ ผมถูกซื้อมาในราคา2ล้านปอนด์เมื่อปี 1996 และผมคิดว่านั่นมันโคตรจะแพงเลยมูริกถูกซื้อมาในราคา70ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นมันบ้าไปแล้ว ช่วงนี้ฟอร์มแรงซะเหลือเกินเอเจนต์ตอบชัดอนาคตของมาร์ค กูกูเรยากับ chelsea นะ โดยการนี้ตัวแทนมาร์ค กูกูเรยาฟูลแบ็กเลือดกระทิงดุประกาศชัดเจนลูกค้าของตนไม่มีความคิดเรื่องการอำลา chelsea หลังนักเตะโชว์ฟอร์มระเบิดเฉิดเชิงให้กับทีมชาติสเปนจนทะลุเข้าสู่รอบชิงยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีโดยทางด้านของอเล็กซ์ ปิเก้เอเจนต์ส่วนตัวของมาร์ค กูกูเรยาแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงทีมชาติสเปนยืนยันนักเตะในความดูแลของตนไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายหนี chelsea แม้จะพบกับฤดูกาลที่ผ่านผิดนะฮะผิดหวังในครั้งนี้ก็ตามที โดยกูกูเรยาก็แสดงผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางด้านของทัพกระทิงดุในศึกยูโร 2024 โดยมีส่วนสำคัญในการนำชาติบ้านเกิดทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับอังกฤษที่สนามโอเรียมเปียเฟียสตาดิโอนกรุงเบอร์ลินในวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคมกรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยฟอร์มของกูกูเรยาต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสวนทางกับฟอร์มของเขาที่เล่นให้กับทางด้านของทัพสิงโตน้ำเงินครามเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงและนั่นทำให้เกิดข่าวลือนักเตะอาจจะอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามตัวแทนของกูกูเรยายืนยันชัดเจนว่าลูกค้าของตนยังมีความสุขดีกับ chelsea และต้องการจะอยู่ในกรุงลอนดอนต่อไปกูกูเรยารู้สึกสบายๆและมีความสุขกับการเล่นให้กับทางด้านของ chelsea และอยู่ในลอนดอนโดยในความคิดของเขาก็คือการอยู่ที่สโมสรภายใต้สภาพแวดล้อมปกติเขาจะอยู่ที่นั่นตลอดไป โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมกูกูเรย่าเองกับสเปนเนี่ยน่าจะทำให้เอนโช มาเรสกาผู้จัดการทีมคนใหม่เลือกเขาอยู่ในแผนการสร้างทีมสำหรับฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงประการหลังสเปอร์เปิดใจประเด็นเรื่องการย้ายทีมหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลาน โดยการนี้เอเมอร์สัน รอยัลกองหลังสังกัดท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ยอมรับเลยนะว่าตนต้องการจะเล่นกับฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอและไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นักที่ตัวเองนั้นตกเป็นตัวสำรองหลายนัดผมชัดเจนอยู่เสมอที่นี่มีการแข่งขันที่สูงและมันก็รบกวนจิตใจผมเป็นอย่างมากที่ต้องตกเป็นตัวสำรองผมเองก็รู้สึกหงุดหงิดใจและก็ผมก็บอกกับโค้ชเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้ว โดยผมมีความเป็นมืออาชีพมาโดยตลอดนะและผมพยายามอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อมแต่ว่าสถานการณ์นี้มันก็ไม่ได้ผลสำหรับผมผมไม่รู้นะว่าอนาคตของผมจะเป็นเช่นไรผมไม่ใช่ผู้เล่นที่นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองผมอยากจะลงเล่นและถ้าไม่ใช่กับที่นี่ผมก็เข้าใจได้แต่ผมอยากจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ได้รับโอกาสในการลงเล่นผมต้องการจะเล่นให้กับทีมชาติบราซิลและมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้หากไม่ได้เล่นในระดับที่สโมสรดังนั้นผมจึงต้องมองหาที่ใหม่ในครั้งนี้ฤดูกาลที่แล้วเอเมอร์สันมีชื่ออยู่ในทีมสเปอร์สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้น 38 นัดแบ่งเป็นตัวสตาร์ทตัวจริง 11 เกมถูกส่งลงมาฐานะตัวสำรองอีก 11 เกมและมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ว่าไม่ได้ถูกส่งลงมาอีก 16 นัดในครั้งนี้ อะไรยังไงนายใหม่ต้องฟังนะเมื่อมอยเซส กาเซโดเมาส์ลับหลังใส่มาริซิโอ โปเชติโนโดยการนี้มอยเซส กาเซโดกองกลางทีม chelsea เปิดปากวิจารณ์การคุมทีมของมาริซิโอ โปเชติโนอดีตนายใหญ่ซึ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วหลังคุมทีมมีผลงานที่ไม่เข้าเป้าในครั้งนี้ซึ่งโปเชติโนกุนซือชาวเจนไตได้ทำงานให้กับ chelsea แค่ช่วงซีซั่นเดียวก็โดนเด้งหลังพาเศรษฐีลอนดอนคว้าอันดับ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแม้ว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องในช่วงโค้งสุดท้ายทำให้สิงห์บลูได้โควต้าลงเล่นเพลย์ออฟถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังมีการแต่งตั้งเอนโช มาเรสกาเป็นกุนซือคนใหม่ไคเซโดดาวเตะทีมชาติเอกวาดอร์ซึ่งถูกดึงตัวมาจากทางด้านของทีมไบรตันเมื่อช่วงซีซั่นก่อนโดยค่าตัวที่เป็นทางด้านของสถิติเมืองผู้ดีจำนวน 115 ล้านปอนด์หรือราว 5,405 ล้านบาทให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสื่อเหมือนเป็นการวิจารณ์แนวทางของพอชบอกว่าแตกต่างกับเกรแฮม พอชเตอร์และก็โรเบโต เดชาบีอดีต2เจ้านายของเขาในทีมนกนางนวล ที่ไบรตันนั้นมันเป็นเรื่องของแท็กติกล้วนๆกับการเล่นบอลแต่ที่ chelsea มันมีการวิ่งวิ่งและก็วิ่งมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับผมที่ chelsea ผมวิ่งตลอดเวลาและวิ่งมากขึ้นเป็นฟุตบอลที่แตกต่างไปจากไบรตันอย่างไรก็ตามกาเซโดซึ่งลงเล่นให้กับสิงห์บลูช่วงซีซั่นก่อน 48 นัดมีสถิติในการเข้าปะทะในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น 91 ครั้งเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกรายและก็เป็น1ใน 3 นักเตะค่ายสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ผ่านบอลมากกว่า 2,000 ครั้งในครั้งนี้ซะอีกนะ และข่าว chelsea ในช่วงเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ